สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มานะคะ ซ้อมลิเกนะคะ ที่บ้านศรรามน้ำเพชรนะคะ ก็วันนี้เราก็ คือเสียงดังไม่ได้ เพราะว่ากำลังอยู่ในการซ้อมนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนิดๆหน่อยๆคือได้ยินเสียงเราใช่ปะ หน้าเราใกล้มากเลย อันนี้จะเป็นน้องปอยนะคะ พี่ปอยกำลังฟังเรื่องอยู่ ค่ะ นี่ กำลัง นะคะ ไม่ทะเลาะกัน ทะเลาะกันอีกแล้ว
มา8 วันแล้วนะ
ทะเลาะกันทุกวัน
ร้อยสาม
น้องเวียม ยิ้มหวานหวาน ยิ้ม นี่ มันเขี้ยวโอ้ยตาโต เอามาช้อมลิเกเป็นตัวอะไรเนี่ย
เป็นตัวตุมาน
ตุมานน้อยไปกุมารชานจมอน มาช้อมลิเก ตาโตมากเลย
เอาแวะ
เอาแวะดิเอาแวะ
เอาแวะดิ
เอาแวะ
เอาแวะเอาแวะ
สาวๆคะ สาวๆเป็นตัวอะไรอะคะ เหรอ ขอไหนๆขอสกอนได้ไหม นั่งดีๆนั่งนี่ ขอสกอนนะคะต่อ อันนี้ค่ะ นางเอกคู่ขวัญนสา น้องนุ่น น้องนุ่นน้องนุ่นนะคะ นุ่นเลยเป็นนางโจ๊ก ใช่เหรอ อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรดาหนุ่มๆนะคะ น้องดอกดินน้องบาส นะคะ โซดา น้องตัวกำลังนึกกรอยู่นะคะ น้องตัว <laughs> น้องตัวกำลังนึกกรอยู่ว่าจะร้องกรอะไรดีนะคะ กำลังเรา ตกลงเรื่องอยู่ ก็เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ ในเรื่องใหม่นะคะพี่ปอยวันนี้เรื่องนี้พี่ปอยเป็นนางแม่นะคะ คือเราก็จะเป็นนางเอกลูกนะคะ บ๊ายบาย